สวัสดีครับผม Iceyneko นะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Racing Master นะครับผมหลังจาก คลิปแล้วนะครับมียอดวิวเยอะนะครับก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับมาเล่นอีกรอบนะครับใน part ที่ 2 นะครับผม โอเคเรามาเล่นกันดีกว่านะครับผมโอเค ก็เพื่อนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ลดรถให้เหลือ1คันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมขอเติมตัวพลังชีวิตของตัวรถก่อนนะครับอันนี้รถที่ผมขับนี่แหละ เบอร์93แต่ว่ามันเป็นรุ่นไอคอม Lenovo ด้วยนะ Lenovo นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามีรถคันไหนบ้างรถคันนี้ก็ พลังชีวิตยังไม่เต็มนะครับ เขาเรียกตัวความเร็วนะครับผม ยังไม่เต็มนะครับผม รถคันนี้นะครับ BMW Subaru นะครับผมก็จะทำการเพิ่ม ความเร็วไปแล้วนะครับผม รถคันต่อไปนะครับผมก็จะเพิ่มความเร็วเหมือนกันนะครับเป็นรถ รุ่น BMW นะครับผม ผมจะใช้เพิ่มความเร็วทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เพิ่มความเร็วทั้งหมดทุกคันนะครับที่ยังไม่ได้เพิ่มความเร็วด้วยแต่คันที่ยังไม่ใช้ ก็อยากจะกลับมาใช้เหมือนกันอาจจะต้องกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นรถคันเดิมดีกว่าแต่ ผมจะทำการ ล็อก ตัวรถที่ไม่ได้เล่นออกนะครับแล้วก็ นำรถที่ ยังไม่ได้เล่นเอาออกไปก่อนนะครับผมจะเล่นคันเดิมไปก่อนนะครับผม นั่นก็คือคันที่ผมจะขับนี่แหละ ไปดีกว่านะ โอเคเราเลิกไปแล้ว รถคันแรกนะครับรถที่ผมใช้ลายนี่แหละโอเคไปเลย เดี๋ยวกลับไปที่สู่หน้าตอนเล่นดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับรถผมกำลังขับ อยู่นะครับตอนนี้ได้ที่5เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะได้ที่1ให้ได้นะครับ แล้วตอนนี้ครับผมกำลังขับไปที่5อยู่นะครับ ใกล้จะแซงแล้วนะครับผมโอเคได้ที่ 5เหมือนเดิมนะ ทำให้ได้ที่1ให้ได้เลยนะครับ อ้าวอีกแล้ว สักครู่นะทำไมมัน แหลกขนาดนี้วะ สงสัยผมน่า จะลืมปรับ frame rate แน่นอน เพราะว่าลืมปรับคุณภาพด้วย <laughs> เพราะว่าดูเหมือนว่ามัน lag ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปรับนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้าสู่ที่ 5 อยู่นะครับผม เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันมีรถคันหนึ่ง อ้าว ได้ที่ 4 เรียบร้อย โอเค ผมจะทำความเร็วทั้งหมดเลยดีกว่า ยังไงมันก็ต้องได้ที่ 1 อยู่แล้วนะครับ ได้ที่ 1 อยู่แล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ที่ 4 ไปแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ต้องได้ที่ 1 ให้ได้นะครับผม เพราะว่ารถคันที่ผมขับอยู่มันได้ที่ 1 อ้าว ชิบหายละ ได้ที่ 4 เนี่ยว่า ทำไมมันไม่ทัน ฉันได้ที่ 4 อีกแล้วอ่ะเนี่ย อีกแล้ว ได้ที่ 4 เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะทำการแข่งไปที่สนามต่อไปเลยนะครับผม แต่ว่า ผมจะล็อกรถเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอารถคันที่ผมจะขับไปขับแทนนะครับผม แต่ยังไม่รู้ว่า จะเอารถคันไหน จะเปลี่ยนเอาคันเดิมไหม หรือว่าจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีครั้งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนรถด้วยนะครับ โดยเฉพาะ รถที่ผมจะเปลี่ยนจากลายที่ผมแข่งนี่แหละนะครับ ไปอีกรถคันหนึ่งนะครับ โอเค เอาเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแข่งกันต่อนะครับ ไปแข่งกันต่อในหน้าตอนแข่งดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กำลังได้ ทำการแข่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่บอกเลยว่ารถคันที่ผมขับอยู่เนี่ย มันเป็นรถของยี่ห้อ อันนี้จำว่าอันนี้เป็นยี่ห้อ Honda นะครับ น่าจะ Honda แน่นอน ไม่ก็BM น่าจะเป็น Nissan ไม่ก็ Honda แหละ แต่ว่า Nissan แน่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมกำลังขับรถนิสสันนะครับในการแข่งอยู่นะครับผมแล้วก็ผมใช้รถนิสสันคันนี้เลยนะครับคือตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เปลี่ยนรถแล้วแหละแต่ว่ามาเปลี่ยนรถแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่อยากใช้คันเดิมเราอยากเปลี่ยนเป็น จริงๆผมอยากจะลองขับคันอื่นดูบ้างนะครับเพราะว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่แล้วนะ ครับแล้วก็
Pay attention to the suggested line and drive close to it.
ผมจะใช้2 คันนี้ในการขับนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะใช้คันอื่นขับด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเพิ่มลวดลายนิดหนึ่งนะเพราะว่ารถคันที่ผมเพิ่มลวดลายตัวเนี้ย ไอ้คันนี้เนี่ยผมได้เพิ่ม สีไปแล้วนะครับแต่ว่า ไปดูในคลิปเอาเองนะครับเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับผมโอเค
Just a bit more, and the championship is ours!
ตอนนี้นะครับผมได้ที่ 2นะครับแต่มีรถแท็กซี่ เรียบร้อยโดนไปแล้วครับโดนแซงไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคเอ้าแล้วจะแซงเพื่อโอเคตอนนี้นะครับผมก็ทำการแซงไอ้ตัวรถแท็กซี่ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆอะไอ้ตัวเกมเนี้
The suggested line's in view.
ยไอ้ Racing Master เนี่ย มันสามารถ
Nudge left.
เพิ่มลวดลายได้นะ Grab ก็ได้แท็กซี่ก็ได้นะครับแต่ผมจะทำการเพิ่มลายรถคันนี้อยู่นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเพิ่ม ใน part ต่อไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะใช้รถคันนี้ในการแข่งนะครับแต่ว่า บอกกันเลยว่า ผมจะใช้ลวดลายเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปที่หน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมชนะได้ที่1แล้วนะครับผม โอเคไปที่หน้าเมนูดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้ผมเลือกรถแล้วนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้รถ คันอื่นในการแข่งแทนแต่อันนี้เป็นรถเดิมที่ผมจะแข่งเนี่ยแหละนะ โอเคเดี๋ยวไปแข่งกันอ้าวกำลังจับของวีจะแข่งแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะทำการแข่งเลยนะครับผม ตอนนี้ มีรถคันอื่นที่เราจะต้องแข่งต่อนะครับแต่ว่าเรายังใช้รถคันเดิมอยู่นะครับผม เรายังใช้รถคันเดิมอยู่เราจะไปใช้รถเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับผมจะใช้รถคันใหม่ในการแข่งละ อันนี้น่าจะเป็นครึ่งทางนะครับ เป็นด่านฝนตกด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเข้าสู่โหมดการแข่งเลยดีกว่านะครับ รถคันใหม่นี่ว่าเอ้ย มีรถคันใหม่มาด้วย เรียบร้อยมีรถคันใหม่มาแล้วนะครับ นั่นไอ้รถสีเขียวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่า รอจับกาชาปองเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าจับกาชาปองก็จะได้รถอยู่แต่ว่าช่วงนี้ ผมจะยังไม่จับแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว
On the suggested line, take the turn steadily and drive on.
จะ อาจจะต้องจับใน สัปดาห์หน้านะครับอาจจะเป็นคลิปหน้าแทนที่ผมจะจับแทนนะครับไม่รู้ว่าจะได้รถคันไหนนะเพราะว่าผมก็เพิ่งจับกาชาปองไปก็ได้รถมาหลายคันอยู่ แต แต่ว่ารถต่อไปผมว่าเป็นรถคันนี้แน่ๆเพราะว่าผม จะลองจับมาทำดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่านะ
Go! We've caught up!
ตอนนี้นะครับผมได้ที่ 4 แล้วนะครับ แล้วก็ กำลังจะได้ที่ 3 นะครับ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ ผมว่าต้องชนะแน่ๆนะ เพราะว่าไอ้ด่านนี้มันเป็นด่านตอนกลางคืนด้วย แล้วฝนก็ตกนะครับ เป็นด่านฝนตกด้วยแต่ปัญหาไม่มีฝนนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมได้แซงรถคันนั้นไปแล้วนะครับ ได้ที่ 3 นะครับผม
We're already fast. Stay on it.
ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ เลี้ยวเรียบร้อยครับ ไม่รู้จะแซงได้ไหม แซงไม่ได้ละ ได้ที่ 3 เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่หน้าเมนูเหมือนเดิมนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับผมจะปรับตัว frame rate ของตัวเกมก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเกมผมยังไม่ได้ปรับ frame rate เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับตัว คุณภาพตัวเกมก่อนว่าผมจะปรับเป็นแบบไหน แต่ผมสำหรับผมเลย อาจจะปรับสูงสุดเลยก็ได้ เพราะว่า จริงๆอ่ะถ้ามันไปไม่ได้ปรับเลยเนี่ยก็จะเกมมันก็จะค้างใช่ไหมแต่ว่าผมจะทำการปรับไปเลยนะครับ แต่ผมจะทำการปรับสูงนะครับ แต่การกระพริบอะไรอย่างเงี้ยการค้างอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ปรับนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาจับของกันต่อว่าอันนี้ผมจะได้อะไรบ้าง มันมีแจ้งเตือนมาบอกว่าได้ของใช่ไหมอันนี้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมจับไปแล้วด้วย แต่ไม่รู้ว่าได้แต่ได้ทั้งสองอันนี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับ ในวิกสุดท้ายนะครับผม โอเคมาใช้รถคันเดิมนะครับ ในการแข่งกันดีกว่านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะ เล่นจบไหมนะ โอเค ไปเริ่มกันดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันตอนแข่งเลยดีกว่านะครับผม มากันต่อนะครับเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับ เพราะว่าขี้เกียจใช้อันเดิมแล้วลองเปลี่ยนรถคันใหม่ดูบ้างนะครับ ซึ่งรถคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ามาใช้วันนี้แหละนะ โอเคมาเล่นครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจบเกมกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ที่ 1แล้วนะครับ แล้วก็ขับรถ เลี้ยวดิฟมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็ แต่ว่าผมได้ที่ 1ไปแล้ว โอ้ยมาชนอีกแล้ว โอ้ยผมได้ที่ 2ว่ะ ผมว่าผมแซงได้แน่ เพราะว่าผมได้ที่ 1แล้วนะครับ ผมต้องได้ที่ 1 อยู่แล้วนะครับผม
We have to maintain the lead.
โอเค เดี๋ยวกันนะ ฉันต้องได้ที่ 1 ว ฉันไม่อยากได้ที่โหล่ว่ะ โอเค มาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค ฉันรู้แล้วแหละ ตอนนี้นะครับผมได้ที่หนึ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ต้องขับ เอ้า มีเครื่องบินด้วย อันนี้ผมจำได้ว่าตอนแรกอ่ะ ผมเคยเล่นด่านนี้มาก่อนนะ ไอ้ด่านที่มีดอกไม้อะไรเงี้ย ที่มีสวนดอกไม้อะไรเงี้ย นี่ผมเคยเล่นมาตั้งแต่ตัวเกมมันทดลองแล้ว แล้วก็ผมก็เลยไปเล่นมานะครับ จนเกมเปิดตัวแหละนะ จน เกมมันเปิดในโซไทยนี่แหละ
Hold your leading position.
ผมก็ถึงมาแคสนะครับ แต่ว่าเคยทดลองเล่นมาก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับ รถคันที่ผมขับอยู่นะครับ ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่150 160 170นะครับ กิโลเมตรนะครับ เพราะว่ารถคันนี้จะเป็นรถ แต่จำได้ว่าน่าจะเป็น Mercedes-Benz นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่ารถคันนี้ผมจำได้เลยน่าจะเป็น Mercedes แน่นอน Mercedes-Benz แน่ โอเค ถึงเส้นชัยแล้วนะครับผม มาละ โอเค ได้เวลาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ ได้ที่1 ทำเวลาได้1นาทีนะครับ 1ชั่วโมง 1นาทีจุด52วิจุด12ชั่วโมง เอ้ย 12 วินาทีนะครับ โอเค โอเค จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแคสเกม Racing Master นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ